Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตามคาดบอสชาตรีประกาศรถถังจะเป็นคนแรกที่ได้ค่าตัว 10 ล้าน ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ชาตรี ศิษย์ยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ONE ประกาศเสียงดังฟังชัด รถถังจิตรเมืองนนท์ราชัน ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์จะเป็นนักกีฬาชาวไทยคนแรกที่ได้รับค่าตัว 10 ล้านบาท ในช่วงเวลา 20:30 น.ของคืนวันพุธที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา ชาตรี ศิษย์ยอดธงบอสใหญ่ ONE ได้ไลฟ์ผ่านเพจ Facebook ONE Championship Thailand เพื่อพูดคุยกับแฟนกีฬาแบบสบายๆ โดยที่ตลอดการไลฟ์นั้นบอสชาตรีได้พูดคุยตอบคำถามแฟนๆในหลายๆเรื่อง รวมไปถึงการให้คำตอบต่อประเด็นใหญ่ที่หลายคนเฝ้ารอลุ้นกันว่านักกีฬา ONE ชาวไทยคนใดที่จะได้รับค่าตัว 10 ล้านบาทเป็นคนแรก ตามที่บิ๊กบอสชาตรีเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ โดยบอสชาตรีได้ให้คำตอบแบบชัดเจนกลางไลฟ์ว่ารถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทวัย 25 ปี จะเป็นนักกีฬาชาวไทยคนแรกที่จะได้รับค่าตัว 10 ล้านบาท พร้อมเผยถึงเหตุผลว่าเป็นเพราะรถถังเป็นนักมวยที่ชกได้ทั้งมันและสนุก อีกทั้งยังทุ่มเทเต็มร้อยเสมอยามอยู่บนสังเวียน พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่ารถถังจะขึ้นกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกได้ภายใน 2-3 ปีข้างหน้ารถถังจะเป็นนักมวยคนแรกที่จะได้ค่าตัว 10 ล้านบาท ผมตัดสินใจแล้ว ผมตัดสินใจตั้งแต่ที่อเมริกา นี่เป็นครั้งแรกที่เราทำแบบนี้ แต่อีก 4-5 ปีข้างหน้าเงิน 10 ล้านบาท อาจจะเป็นเงินเล็กน้อยนะ แต่เราจะเริ่มจากครั้งแรก 10 ล้านบาท ถ้าถามว่าทำไมเป็นรถถัง ก็เพราะว่าเขาเป็นนักมวยซุปเปอร์สตาร์จริงๆ ชกมันทุกครั้งและมีใจเต็มร้อย จริงใจมีใจที่ต้องการปิดเกม ต่อยสนุกมาก และภายใน 2-3 ปี เขาจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ของทั่วโลกจริงๆสำหรับรถถังปัจจุบันนั่งบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทด้วยสถิติไร้พ่าย 14 ไฟต์ติดต่อกัน โดยเป็นการป้องกันแชมป์ 5 ครั้ง ขณะที่ฟอร์มการชกไฟต์ล่าสุดในศึก ONE Fight Night 10 ที่สหรัฐอเมริกา เมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา สามารถเอาชนะน็อกเอ็ดการ์ ทาบาเรส ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโก ไปได้โดยการฟันศอกในยกที่ 2 จนทำให้กลายเป็นนักกีฬาชาวไทยคนแรก ที่คว้าโบนัสคูณ 2 เป็นเงิน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3.4 ล้านบาทจากบอสชาตรี ส่วนจะมีนักกีฬา ONE ชาวไทยคนอื่นๆ ได้ลุ้นรับค่าตัว 10 ล้านตามรถถังไปอีกหรือไม่ แฟนกีฬาสามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ